สวัสดีค่ะ พบกันกับช่องแม่พลอยพองพลอยนะคะ หลังฝนหยุด อิ่มแล้วเหรอลูกกินนม ตัวอะไรลูก ทำไมมอมขนาดนั้น เล่นไม่มีเบรกเลยนะลูก ที่แรกคิดว่า ฝนตกขนาดนี้ จะอยู่ได้นะคะ แต่เดี๋ยวเจอแบบเมื่อวานโอ้โห หนาว ไปเอ๋ ได้เอ๋ก่อน ขึ้นมา สวัสดีครับ เมษาครับ เมษาลูก เมษาครับ ข้างในมีน้ำนะคะ เดี๋ยวก็ต้องช่วงสายๆเราก็จะระบายน้ำออก รอ น้องโอปอกับน้องแป้งมาช่วย พ่อก็ไปหา คนมาช่วยนะคะ เพราะว่า <laughs> เละ เละหมด <laughs> ป้ากับลุงไม่เท่าไหร่ค่ะ เมษากับแม่เนี่ยค่ะ เพราะว่าตอนนี้ ช้างเล็กๆป่วยเยอะมาก นะคะ ให้อยู่แฉะๆแบบนี้ไม่ได้อะ ต้องทำให้แห้งโดยทรายที่เก็บไว้ให้เขาเล่นเนี่ยค่ะ ที่น้องเขาคุยไปเล่นทุกวันทุกวันเนี่ยค่ะ เดี๋ยว จะได้ขนทรายเข้า อีก ตอนก่อนจะเอาทรายเข้าต้องเอาขยะออกก่อน กินนมแล้วก็ ยังไม่ได้ทำความสะอาดยังไม่ได้ทำอะไรนะคะ นี่ค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเอาทั้งน้ำเอาทั้งขยะออกให้ให้แห้ง ให้เด็กเด็กน้อยได้นอน ก่อน คนที่ไม่เปียก คนที่จะไม่เปื้อนไม่เล่นขี้โคลนเลยจะให้ดู ทำอะไรนะ นี่ค่ะ ลุงทองคำ ไม่เปื้อน ไม่เล่นขี้โคลนไม่อะไรเลยนะคะ ฝนตกก็ยังรอเหมือนเดิม ฝนตกหญ้าป่าหญ้าป่าหญ้า ก็เขียวขึ้นนะ ดู ป่าหญ้าข้างหลังนี่ป่าหญ้าของ เมษา แม่พลอยลุงทองคำ แม่แก้ว ยืนแบบรอๆงาขาวตัว ฝนตกเมื่อคืน กลัวนะ ลุงทองคำเป็นคนที่กลัวฝน กลัวมาก เคยหลุด ตอนฝนตกเพราะว่ากลัวแล้วก็ดึงจนหลุด ดึงจนเชือกหลุด นะคะ จะมองเห็นนู่นริบๆนะคะ ช้าง เขาเอาไป ลงน้ำล้างโคลนออก นะคะ มาดู ดูปลาแก้ว เล่นจนตัว มีแต่ขี้โคลนอ่ะ กินอ้อยหมด หมดด้วย กินอ้อยหมดด้วยนะคะ ดูนักสำรวจน้อยเราออกมาละ เริ่มออกสำรวจ สำรวจว่า มาหาแล้ว มาหาแล้วนักสำรวจน้อย สวัสดีครับ คุณรอยเธอเดินไปไหนนี่ ดูมีแต่รอยเท้าเขานะ รอยเท้าน้อยๆเล่น ดู เดินทั้งคืนอ่ะ มีแต่รอยเท้าเต็มเลย ไปละ งอนเหรอลูกไม่มีใครเล่นด้วย ฮะ พี่เขาทำงานอยู่ เดี๋ยวพี่เขามาเล่นด้วย เพลง ก็ขอขอบคุณน้องเสือน้องสิงห์ที่ทำให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้รู้จัก ครอบครัว แม่พลอยครอบนะคะ น้องเมษา พ่อศักดิ์แล้วก็สาวนะ แล้วก็ขอบคุณโครงการโฆษณาจากจังหวัดสุรินทร์ที่ ได้ให้ช้างเข้ามาพักอาศัยได้อยู่ที่นี้นะคะ มีที่ผูกช้างแบบสบาย ช้างก็ มีความสุข ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่รักและเมตตา น้องเมษาแม่พลอยแม่แก้วลุงทองคำนะคะ แล้วก็ครอบครัวของสาวขอบคุณทุกๆท่านมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ